สวัสดีครับ สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ รวมถึงสมาชิกชาวหมื่นกราฟของเรานะครับ วันนี้ก็มาถึงหุ้นตัวที่2นะครับ ประจำวันที่ 9 เดือนธันวานะครับหุ้นตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครไม่ใช่สายเทรดเนี่ยข้ามไปได้เลยนะครับหุ้นตัวนี้มีชื่อย่อว่า TBN นะครับเดี๋ยวทิวใส่เป็นชื่อตรงนี้ไว้ให้นะครับ TBN นะครับTBN เนี่ยก่อนที่เราจะไปดูนะครับแผนเทรดนะเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของ Fundamental ก่อนนะครับ ตัว TBN ต้องบอกว่า TBN <coughs> เนี่ยมันจัดอยู่ใน ตลาด MAI นะครับ ตลาด MAI ก็คือไม่ได้อยู่ในเซ็ตเนาะเป็นตลาด MAI แล้วก็ลักษณะธุรกิจนะครับทำเกี่ยวกับการออกแบบและพัฒนาระบบดิจิตอลแบบครบวงจรแล้วก็เป็นผู้ให้คำปรึกษานะครับ digital transformation นะครับและพัฒนา solution ตามความต้องการของลูกค้านะครับคราวนี้เราไปดูตัวเลขในส่วนของ Fundamental นิดนึงนะครับ ในส่วนของ Price per book นะครับ ปีนี้อยู่ที่ 1.4 นะครับ ปีก่อนอยู่ที่ 2.90 นะครับ PE อยู่ 13.76 เท่านะครับ ปีก่อนอยู่ที่ 21 เท่านะครับ ในส่วนของตัว งบกำไรขาดทุนนะครับ ต้องบอกว่ารายได้เนี่ย9เดือนปี 67 อยู่ที่ 2,280 ล้านนะครับ 9 เดือนปี 66 อยู่ที่ 330 ล้านนี่รายได้ลดลงเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว EPS นะครับ ปี 66 9 เดือนเนี่ยอยู่ที่ 0.65 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ 9 เดือนปี 67 เนี่ยอยู่ 0.35 จะสังเกตเห็นว่ารายได้นะครับมัน drop ลงนะครับ แล้วก็ EPS ก็ drop ลงนะครับ แต่ว่าตัวนี้ทิวมอง 2 อย่างนะครับ ในส่วนของตัว valuation นะครับ แล้วก็ตัว volume นะครับ ตัว volume ก้อนนี้นะครับที่มันเข้ามานะครับ แล้วก็ทรงกราฟมันไม่ทำ low นะครับ ก็เลย นำมาเป็น 1 หุ้นที่น่าสนใจเชิงเทคนิคนะครับ เราไปดูในส่วนของ valuation กันก่อนนิดนึงนะครับในส่วนของ valuation ถ้าเกิดตัวEPS ตรงนี้อยู่ที่ 0.35 นะครับ เดี๋ยวดูคำนวณคร่าวๆให้ดูก่อนเนาะ จะได้นำไปใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับ จุด35 นะครับเดี๋ยวเราแบ่งเป็นปีนิดนึงนะครับ คราวนี้ไอ้ตัวนี้ทิวจะเล่น PE แค่ 15 เท่านะครับเล่น PE แต่ว่าธุรกิจที่อยู่ในตลาด MAI ครับ ส่วนมากจะเล่น PE ประมาณ 20 เท่านะครับ อันนี้เราเล่นแค่ 15 เท่านะครับ 15 เท่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7 บาทนะครับ ราคาตอนนี้อยู่7บาท35นะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดเราไปเช็คข่าวเนี่ย มันจะมีข่าวเกี่ยวกับออก product ใหม่นะครับเป็นตัว เกี่ยวกับ เปิดมิติใหม่นะครับของการสื่อสารในองค์กรนะครับก็ลองไปหาตามอ่านข่าวดูนะ มันก็จะมี product ที่เพิ่ง launch ออกไปนะครับ แล้วก็มีข่าวออกมาเมื่อประมาณวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับแล้วทิวก็เลยมองว่าไอ้ ไอ้ตรงเนี้ยที่มันออกข่าวเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ดันกำไรนะครับ ดันกำไรดันรายได้ให้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันทำได้จริงนะครับมันทำได้จริงเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดไปเล่นตัว EPS นะครับ ตัว EPS ที่ปี 66 เนี่ยอยู่ที่ 0.84 เนี่ยสมมุติว่าเราเล่น EPS ของปีก่อนนะครับที่ 0.84 นะครับคูณ 15 เท่านะครับ ตรงเนี้ยไอ้ตัวนี้ไปได้ถึง 12 บาทนะครับ หรือเราจะ discount จุด84 เดี๋ยวเรา discount ลงมา 20%นะครับ ทำให้ดูคร่าวๆนะครับ คูณ 15 ว่า valuation เนี่ยมันไปแตะที่ไหนได้บ้างนะครับ ตัวเนี้ยที่มองว่าที่เราเห็นไปเนี่ย valuation ที่โซนแถว7บาทเนี่ยมันเป็น valuation ในตอนนี้นะครับ ซึ่งเราคาดว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ พอรายได้จะเพิ่มขึ้นเนี่ยตัว EPS เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ทิวก็เลยมองตัวนี้ว่าตัว valuation หรือราคา fair value ของมันเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ 7 บาท 10 บาท แล้วก็ 12 บาทนะครับ ขึ้นอยู่ว่าบริษัทเนี่ยจะ นำ การเปิดตัวมิติใหม่ของสื่อในองค์กรเนี่ยที่ออกข่าวเนี่ย มันจะพลิกกลับนะครับพลิกกลับมาเป็นรายได้นะครับ แล้วก็แปรผันไปเป็นกำไรหรือ EPS ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ทิวให้ดูไว้ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้ที่7บาท35ทิวมองว่าเป็นราคาที่โอเคนะครับ เพราะว่าหุ้นตัวนี้ ก็ปรับตัวลงมานะครับ ตั้งแต่ตอนเข้าตลาดนะครับ ก็คือปรับตัวลงมาตั้งแต่45 บาทนะครับ แล้วก็ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ 45 บาทนะครับ แล้วก็ย่อลงมาเรื่อยๆ ลงมาทำ low ต่ำสุดบริเวณแถวๆ5บาทนะครับ แล้วก็ เริ่มมีการสร้างเทรนนะครับเป็นเทรนขาขึ้นตรงนี้นะครับเป็นเทรนขาขึ้นตรงนี้นะครับเป็นเทรนขาขึ้นตรงนี้ ที่บอกว่ามันไม่เริ่มไม่ทำ low นะครับ เริ่มทำเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็หวังให้ราคามาเล่นตามกรอบแบบนี้แหละครับให้มันเล่นตามกรอบแบบนี้ ซึ่งแผนเทรดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แผนเทรดของ ตัวนี้นะครับ ทิวใช้ Fibo นะครับ ในการเซตค่าตรงนี้นะครับเราจะเห็นสังเกตเห็นว่า รอบนี้นะครับตัวTBN นะครับหนึ่งคือมัน rebound เนี่ยแล้วมันขึ้นมายืนระดับ Fibo ที่ 50% นะครับ ก็คือยืนเหนือ 7.20 ได้นะ เพราะฉะนั้น โอกาสที่มันจะดันขึ้นไปตรง 61.8 หรือ 71.8 โซนแถวๆเนี้ย 77.8 เนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ คราวนี้เราไปเข้าสู่ในแผนเทรดกันเลยนะครับ ราคา TBN เนี่ยปิดไปเมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดไป 7.35 ใช่ไหมครับคราวนี้จุดที่เรามองว่าจะสะสมนะครับในการเข้าซื้อนะครับจะอยู่ที่6.90 บาทโซนแถวๆนี้นะครับ ถึงโซนแถวๆ7บาท20โซนแถวๆนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขจุดที่เราจะเข้าซื้อนะครับ จุดที่เราจะเข้าซื้อนะครับแต่ถ้าเกิด ราคาเปิดมานะครับ ราคาเปิดมามันอาจจะเปิดมา 740 745 เนี่ย ทิวก็มองว่ารอย่อก่อนนะเพราะว่าเป้าแรกของเราเนี่ยให้ 7.75 นะครับนี้เป็น TP แรกนะ TP1 นะครับจะอยู่ 7.75 TP2 อยู่ 8.50 นะครับจะเล่นถึงแค่ 8.50 นะครับเพราะว่ามันจะขึ้นไปใกล้ๆตัว valuation ที่เราทำไว้ตะกี้เนาะเพราะฉะนั้นตัว TBN เนี่ยตลาดเปิดมานะครับหาจังหวะเก็บนะครับ 6.90 ถึง 7.20 นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับมีจุดออกมีจุด take profit ที่ 7.75 ถึง 8.50 นะครับแล้วก็ จุด SL ของตัวนี้จะอยู่ที่ 7.70 นะครับถ้าเกิดราคาเอ้ย 6.70 นะครับถ้าเกิดราคาต่ำกว่าตรงนี้เราก็ SL ออกนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว Risk and Reward Ratio กันนะครับเดี๋ยวดูสมมติว่าเรา average ได้ที่ราคา7บาท5นะครับ7บาท5เนี่ยถ้าเรา SL ออกที่6บาท65ตรงเนี้ยมันจะ ลบประมาณ7 5.76%นะครับแล้วก็ถ้าเราขึ้นไปขายโซน TP1 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10%นะครับ TP2 จะอยู่โซนแถว 20%นะครับก็มองว่า ในส่วนของ Risk and Reward Ratio เนี่ยก็อยู่ประมาณ1ต่อ3 1ต่อ4ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับกับหุ้นตัวนี้นะครับกับหุ้นตัวเล็กตัวนี้แต่ว่าต้องเตือนไว้ก่อนนะครับตั้งแต่ต้นคลิปว่า หุ้นตัวนี้ถ้าเกิดใครไม่ใช่สายเทรดนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเทรดนะเพราะว่ามันอาจจะเคลื่อนไหวแบบมีความผันผวนค่อนข้างรุนแรงนะครับถ้าเกิดมันเลือกเล่นขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ฝากตัวนี้ไว้อีกตัวหนึ่งนะครับประจำวันที่9ธันวานะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว TTA เนาะเล่นเล่นลุ้นค่าระวังเรือนะครับ rebound นะครับตัวที่2ก็จะเป็นตัว TBN นะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิวหน่อยละกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ